ปลาหยัง ปลาดุกครับปลาดุก โอ้ดุกไง พี่น้องเบิ้ง ปาด โอ้ ขออนุญาตเก็บครับพี่น้องโอ้มันนี่หมานหมาน สวัสดีครับสุบ้านนาชาแนลครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดครับ ไม้มื้อนี้เป็นไม้ลำห้วย ห้วยนางซ่องนะครับ สถานที่ก็คือ บ้านหัวขัวตำบลทาคอนย่างอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม มาซ้ำไม้ ของเพิ่นครับเพิ่นบอกว่าใส่แล้วมันบ่ได้ปลาปะนะ ปลาพี่น้องใส่เบ็ดคำแล้ว เสียบเมียครับ ติดตามกันยาวๆนะครับพี่น้องเด้อ เบ็ดมันนี่ผมมา60หลังนะครับ เมื่อนั้นเอามา110หลังใส่ว่าเหมือดก็เลยคิดว่าเพื่อนว่ามีหวังใส่ ยังบ่ได้ผลกลับหลาย ใส่เหยื่อเป็นจิ้งหรีดคือเก่าครับ จิ้งหรีดก็เหลือจากมื้อนั้นนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปใส่ไปพี่น้อง ลุ้นนำกัน ปะครับเสียบเหี้ยเรียบร้อยแล้วบัน เสียโง่โค้งเต้าขึ้นแล้ว จับกลับครับพี่น้อง เบื้องหลังนี่ คือโกงเขาฟังยังสิ อยู่บ่ เดี๋ยวเช็คกันครับ อุ้ยอยู่พี่น้องอยู่ ของคักเถอะไป เดี๋ยวปลดกันครับ แต้มแรกแหกหมานครับ ยามกลับซื้อๆนะครับพี่น้อง ท่านในยามพ่อเที่ยวอยู่ เสียบเหี้ยเพิ่งแล้ว เสร็จ หมานแต้มแรก เก็บครับ หลังนี่ขั้นโกงครับ ไปลุ้นน้ำกันว่าสิถือบ่ หมูจุกุ ถือบ่ ถือครับพี่น้อง ตายยังเนาะ เดี๋ยวเอา ขึ้นทางฟังกันครับ ใส่ละตัวปลา ได้เพิ่มอีกตัวแล้วครับพี่น้อง เก็บครับ รุ่นหลังต่อไป นี่ครับ ใส่สวยๆเก็บครับ ปะครับยามเบ็ดรอบแรกน้ำกัน รุ่นกันยาวๆครับสิได้ซ้ำใดก็ได้อยู่ได้กินปะ ปะพี่น้อง เบื้องหลังแรกครับ โดนไหม เหยื่อยังคงเหลือครับ รุ่นกันยาวๆครับหลังต่อไปครับ ยามเบ็ดมาได้สี่หาหลังครับ เนี่ยกันหล่อนนี้ มาหลุนหลังนี่ไปนำกันครับพี่น้อง หมูคือหมูเป็นสีแล้วนะ อยู่ปะนั่น รุ่นครับ สิโดนปะ ถืออยู่พี่น้อง เดี๋ยว ปลาอย่าง ปลาดุกครับปลาดุก โอ้ดุกไง แต่ว่ามันคลองครับ แป๊บนึงนะพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ของก้านบัวครับ ติดอยู่มินมินนี่เกือบ หลุด มาพระท่านหลุดแท้ ใจเย็นลูก อย่าดิ้น นิดเดียว ข้างปากนิดเดียว หลุดละ เกือบมันมาพระท่าน เบิ้งครับพี่น้องผมใส่เบิ้ง โอ้ สุดยอดเลยมันนี่ รุ่นหลังต่อไปครับ หลังนี้สวบตะบติดครับ จิริตตายเลย ขออนุญาตเป็นเงาครับ มารุ่นหลังนี้ไปพร้อมกันครับ เบ็ดมันก็จมลงน้ำ แต่ว่าปลายเบ็ดติ่งอยู่ด้วยครับ ทางลงสั้น ฟังห่วยมันหยาก็ รกรก เดี๋ยวผมหาทางลงกัน ถือปลาอย่างน้อ จมพระสุธาไปยังสั่น รุ่นพร้อมกันครับ ติดบ่ โอ้โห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  โอ้ ปลาดุกไงครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ พี่น้องเบิ้ง ปาด โอ้ เก็บก่อนครับ อยู่ในห่วยเด้ครับนี่ เดี๋ยวสิว่าหาว่าผมไปใส่น้ำ หนองเลี้ยงปลาอีก มันเป็นห่วยธรรมชาติเด้ครับ เดี๋ยวจังคอย เบิ้งครับ โอ้ ขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง โอ้มันนี่หมาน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 ฮะ เจอปลาดุกไงสองตัวแล้ว หลังนี้สวบตะบติดครับ จิริตตาเลย ตัวนี้ติดคุณหมอครับ หลังนี้ติดคุณหมอ คุณหมอใหญ่ซะด้วย นี่ครับ ต้องหวยกับสั้นแห้ง ซ้ำกันกับปีนหุบเขาโลด เก็บครับพี่น้อง นี่ครับ ซ้ำเกือบซ้ำฝ่ามือเลย ถ้าเกลือมืออื่น กินกับข้าวเหนียวห่อนๆหมานครับอันนี้หมาน พี่น้องครับเบื้องต้นนี้ ครับ ผมดึงขึ้นมาจากฝั่ง หลุดมือ หลุดเบ็ดพร้อม ถ้ากระไดคือเก้าครับ ทุลักทุเล ขอของลูก ขอกระทั่งนี่แหละไปนอนที่นี่คนเนาะ เกือบไม่ได้ ดึงขึ้นมามันติดหยางแล้ว รถ อุ้มจับไล่คุบกัน เอาเสียบเฮียกันครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงานรอบแรกนะครับ หลังจากยามรอบแรก เรียบร้อยแล้ว สิได้ซ้ำใด ปลามันนี่มีแต่ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวผมสิส่องให้เบิ่ง เห็นบ่ครับ ได้ปลาดุกสองตัวนี่ก็น่าจะถึงโลแล้ว กับปลาเมื่อนั้นก็สี่ห้าตัว อยู่ที่ประมาณโลกว่าเกือบ2 โลครับ เบ็ด60 หลัง รุ่นหลังนี้นำกันครับ เป็นปลากรายครับ ใส่สวยๆครับ เดี๋ยวเอาขึ้นฝั่งกันนะครับเนาะ ปวดที่ต้องฟังครับ พอดีรอบนี้ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเกะกะเวลาผมขู่เบ็ดนะ สิพี่น้องเบิ่ง ใส่ปลา ใส่ปลากายครับ ขาตั้งกล้องกับบ่ได้เอามา ใส่ไม้เซลฟี่แทนนะครับ อีกอย่างหนึ่งไฟติดหน้ากล้องผมมัน ผมชาร์จไว้หมดมือนี่หมด มืดไปหน่อยนี่ก็ขอโทษขออภัยมานี่ผีเสื้อสมุทรสุดสาครเด้อพี่น้อง มานินมังกรพระเจ้าตา ขออนุญาตเก็บครับ เก็บเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ ไซส์สวยๆ โอ้ ตัวใหญ่อีหลีพี่น้องตัวนี้ ยาวพร้อมเกือบถึงศอก สรุปผลงานครับพี่น้อง ได้เพิ่มมาอีกสองตัว เป็นปลากายสองตัวกับคุณหมออีกสามสี่ท่าน ก็พอได้อยู่ได้กินครับ ถือว่าหมาน มีแต่ตัวใหญ่ๆ ว่ามันสิเกือบ 2 โลนิดๆ พุ้นบ่ สิบ่ถึง 3 ดอก ประมาณ 2 โลกว่าๆนะ 2 โล 2 2 โล 3 ประมาณนี้ ช่วงนี้ก็ตี 1 27 นาทีแล้วครับ ถือว่าดึกเติบอยู่ สิเข้าร้านแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้เด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้อง